สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง รายงานข่าวประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2566 นำโดยนางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง วันที่ 10 เมษายน พุทธศักราช 2566 นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมสัมมนาโครงการเสริมสร้างให้หน่วยงานของรัฐ รักษาวินัยการเงินและการคลังของรัฐ หลักสูตรที่ 1 การบริหาร เพื่อส่งเสริมการรักษาวินัยการเงินและการคลังของรัฐ สำหรับหัวหน้าส่วนราชการผ่านระบบออนไลน์ Facebook Live โดยมีพลเอกชนะทัพ อินทำระ ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดิน เป็นประธานในพิธีเปิด นางวราภรณ์ สังผุด นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ 1/2566 ผ่านระบบประชุมทางไกล วิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีนายอาชวงศ์ สาริพันธ์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุง เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมโนราชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดพัทลุง นางสาวอติการ จุนนันโท นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพองค์กร สู่การเป็นองค์กรต้นแบบด้านมนุษยชน ประจำปี 2566 ประเภทองค์กรภาครัฐผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Cisco Webex วันที่ 11 เมษายน พุทธศักราช 2566 นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมพิธีเปิด ศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปีพุทธศักราช 2566 จังหวัดพัทลุง และร่วมปล่อยขบวนรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยมีนายฉัตรชัย อุตสาหะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานพิธีเปิดศูนย์ ณ หน่วยบริการประชาชนตำบลแพรกหา อำเภอควนขนุน จังหวัดพัทลุง นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ ร่วมกิจกรรมสรงน้ำพระพุทธรูป เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง วันที่ 12 เมษายน พุทธศักราช 2566 นางอรอุมา กุลวานิชยนันท์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดพัทลุง ร่วมพิธีสรงน้ำพระ และรดน้ำขอพร นางนิสากร วิศิษฏ์สรอรรถ ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง เนื่องในโอกาสประเพณีวันสงกรานต์ ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นางสาวอติการจุนนันโท นิติกรปฏิบัติการ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่มอบสติกเกอร์ องค์กรปฏิบัติตามมาตรการเพื่อความปลอดภัยทางถนน 100% ให้กับสถานประกอบกิจการ ที่เข้าร่วมโครงการ ณ บริษัทสเต็ปไวส์เอ็นเนอร์ยี่แมเนจเมนท์ จำกัด บริษัทพัทลุงพาราเทค จำกัด และบริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเท็ม จำกัด สาขาแม่ขรี นายอนุพงษ์ ชุมแก้ว เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ร่วมตรวจเยี่ยมจุดตรวจบริการ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ ปีพุทธศักราช 2566 ในพื้นที่อำเภอควนขนุนจำนวน 3 จุด โดยมีนายก้องสกุลจันทราช รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงเป็นประธานในการตรวจเยี่ยมจุดตรวจร่วมบูรณาการช่วงเทศกาลสงกรานต์ นางสาวอติการจุนนันโท นิติกรปฏิบัติการ ลงพื้นที่ส่งเสริมสวัสดิการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีพุทธศักราช 2566 เพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ นำที่ดินหรือพื้นที่ว่างเปล่าให้ลูกจ้างใช้ประโยชน์ เพื่อทำการเพาะปลูก เลี้ยงสัตว์ นำไปแลกเปลี่ยนแบ่งปันกัน และนำกลับไปบริโภคในครัวเรือน หรือสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือน ณ บริษัทสเต็ปไวส์เอ็นเนอร์ยี่แมเนจเมนท์ จำกัด อำเภอป่าบอน จังหวัดพัทลุง ในรอบสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุงให้บริการประชาชน เรื่องให้คำปรึกษาลูกจ้าง จำนวน 3 ราย กรณีคุ้มครองแรงงานให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานปีพุทธศักราช 2541 สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน